โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบแปด มีนายวิวัฒนาชัยยา เป็นผู้อำนวยการคนปัจจุบัน โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต ยี่สิบแปด ให้เข้าร่วมเป็นโรงเรียนนำร่อง ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของรัฐบาล ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ ให้ผู้เรียนได้เลือกปฏิบัติ เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะการคิดวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม ความมีน้ำใจ และกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ค้นพบศักยภาพ และความชอบของตนเองอย่างแท้จริง โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมได้มีการดำเนินการตามกรอบนโยบายการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ดังนี้ หนึ่ง ประชุมวางแผน เตรียมความพร้อม สร้างความเข้าใจให้กับคณะครูที่เกี่ยวข้อง สอง ปรับโครงสร้างเวลาเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ให้มีความเหมาะสมต่อการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สาม จัดกิจกรรมที่หลากหลาย ตามแนวทางการจัดกิจกรรม ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่หมวด คือ หมวดที่หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หมวดที่สอง สร้างเสริมสมรรถนะและการเรียนรู้ หมวดที่สาม สร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยม หมวดที่สี่ สร้างเสริมทักษะการทำงาน การดำรงชีพ และทักษะชีวิต ทั้งสี่หมวดนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตามความต้องการของนักเรียนในสามหมวด คือ หมวดที่สอง สาม และสี่ โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน แปดร้อยแปดสิบแปด คน ได้เลือกเรียนแบบคละระดับชั้น โดยสามารถระบุความต้องการตามความถนัดและความสนใจ สอง นำกิจกรรมที่นักเรียนระบุความต้องการมารวบรวมได้ทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด กิจกรรม สาม มอบหมายครูให้รับผิดชอบดูแลการจัดกิจกรรมที่นักเรียนสนใจตามกลุ่มทักษะ สี่ กลุ่ม หนึ่ง ด้าน คือ กลุ่มที่ หนึ่ง ทักษะด้านอาชีพ มี สิบ กิจกรรม กลุ่มที่สอง ทักษะด้านกีฬา มี แปด กิจกรรม กลุ่มที่สาม ทักษะด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ มี สาม กิจกรรม กลุ่มที่สี่ ทักษะด้านวิชาการ มี หก กิจกรรม กลุ่มที่ห้า ด้านสถานประกอบการ มี สาม กิจกรรม สี่ ติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ครู และผู้ปกครอง จากการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ทั้ง ยี่สิบเจ็ด กิจกรรม มีความสอดคล้องกับพระราชดำรัสองค์สี่การศึกษาของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง พุทธิศึกษา H H พัฒนาการคิด แก้ปัญหา คิดสร้างสรรค์ คิดแบบมีวิจารณญาณ สอง จริยศึกษา H Heart จิตสามัคคี มีความเสียสละ ช่วยงานของส่วนรวม สาม หัตถศึกษา H Hand พัฒนาทักษะการทำงาน สี่ พละศึกษา H Health ทำในสิ่งที่รัก สุขภาพกาย สุขภาพจิต
กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นี้นะคะ ได้ฝึกทักษะในการช่วยผู้ปกครองแล้วแล้วก็แบ่งเบาภาระด้วยค่ะ กิจกรรมนี้มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ แล้วขอให้มีต่อ ๆ ไปด้วยค่ะ
จากนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ทำให้ครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีความเชื่อมั่นว่า กิจกรรมนี้จะสามารถทำให้นักเรียนได้ค้นหาศักยภาพและความชอบของตนเอง เพราะมีความเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีความพิเศษอยู่ในตนเอง พัฒนาทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และที่สุดแล้วคือนักเรียน ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข
กุดชุม วิทยาคม งามสมสถาบันใหญ่ล้ำ